ตอน HRD Cube ลูกบาศก์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจ และแนวทางที่เหมาะสม เพื่อให้แต่ละบุคคลสามารถนำสติปัญญา นำความรู้ความสามารถไปใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ โครงสร้างในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สามารถสรุปเป็นลูกบาศก์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือ HRD Cube มี 3 มิติ ได้แก่ 1. จุดมุ่งหมาย 2. กลุ่มเป้าหมาย 3. เนื้อหาสาระ มิติที่ 1 จุดมุ่งหมาย แบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือ 1. การวิจัยบริสุทธิ์หรือการวิจัยพื้นฐาน เพื่อสร้างองค์ความรู้ เพิ่มเติมความรู้ และความก้าวหน้าในสาขาวิชา 2. การวิจัยประยุกต์ เพื่อหาทางแก้ไขและป้องกันปัญหา หรือพัฒนาให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่า 3. การวิจัยประเมินผล เพื่อตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา มิติที่ 2 กลุ่มเป้าหมาย หรือกลุ่มผู้รับการพัฒนา แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. ระดับบุคคล 2. ระดับสังคมและองค์การ เช่น กลุ่มคนหรือทีมงานในองค์การ 3. ระดับชาติและนานาชาติ มิติที่ 3 เนื้อหาสาระ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ 1. ทักษะความรู้ หรือความรู้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน 2. ลักษณะทางจิต เช่น สุขภาพจิต แรงจูงใจ ทัศนคติ คุณธรรมและจริยธรรมต่างๆ 3. ด้านพฤติกรรม หรือการกระทำรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้ HRD Cube ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้แก่ งานวิจัย Conceptual Model of Work Passion งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยพื้นฐานเพื่อพัฒนาระดับบุคคลในด้านทักษะความรู้ ด้านจิตลักษณะ และด้านพฤติกรรม และงานวิจัย HRD Blueprint ซึ่งเป็นงานวิจัยแบบประเมินผล เพื่อพัฒนาทั้งระดับบุคคลและระดับองค์การ ด้านทักษะความรู้ จิตลักษณะ และด้านพฤติกรรม จะเห็นได้ว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความเข้าใจ มีการทำงานวิจัยต่างๆ เพื่อจัดหาแนวทางในการบริหารและพัฒนาบุคลากร เพราะทุนมนุษย์เป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาองค์การและพัฒนาประเทศ คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ nida สร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลง